เปรียบเทียบทุเรียน ต้นคู่นะครับสองต้นครับ ที่ปลูกห่างกันประมาณเมตรยี่สิบนะครับ มาดูต้นแรกครับ ต้นแรกเนี่ยปลูกก็คือไม่ตัดใบนะครับ ปลูกแบบธรรมดาเลย อันนี้หลังจากปลูกประมาณสองสัปดาห์นะครับ ยอดเขาก็จะโผล่มาประมาณนี้นะครับอันนี้ ไม่ตัดใบ ส่วนต้นคู่กันครับ ตัวนี้คือต้นที่ตัดใบ นะครับ ดูยอดเขาครับ นี่ออกมา ทุกปลายยอดนะครับ ก็จะมียอดใหม่เกิดขึ้นมาหมด นี่คือต้นที่ตัดใบนะครับ เปรียบเทียบให้เห็นเห็นเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ทราบว่า มันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ เพื่อนก็ลองอพิจารณาดูนะครับ ว่าจะลองทำดีไหม อันนี้เขาจะแตกยอดเร็วมากนะครับ แต่จะดูบางๆนะครับ ส่วนตัวนี้ ใบหนาตึกเลย ครับใบเก่านะครับเนี่ยลองติดตามกันต่อไปนะครับ